กินซะ ไม่กินจะหิวโซมัวแต่ทำสิ่งนั้นมัวแต่ทำสิ่งนี้ ไม่หยุดทำสักที เดี๋ยวก็มีโรคประจำตัว เป็นโรคกระเพาะปวดท้อง เผ็ดเผ็ดแซ่บแซ่บจะกินไม่ได้ กินสิ่งที่ถูกใจจะไม่ได้เหมือนอย่างที่เคย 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 กินซะ ไม่กินจะหิวโซมัวแต่ทำสิ่งนั้นมัวแต่ทำสิ่งนี้ ไม่หยุดทำสักที เดี๋ยวก็มีโรคประจำตัว เป็นโรคกระเพาะปวดท้อง เผ็ดเผ็ดแซ่บแซ่บจะกินไม่ได้ เป็นโรคกระเพาะปวดท้อง เผ็ดเผ็ดแซ่บแซ่บจะกินไม่ได้